สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ของราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ ราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ ท่านที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะคะ ธาตุประจำราศีเป็นธาตุน้ำค่ะ แนวโน้มการงานการเงินความรักโดยรวมนะคะ ในช่วงระหว่างวันที่ 24 เมษายน ถึงวันที่ 1 พฤษภาคมนะคะ การอ่านเป็นการอ่านทั่วไปตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ อย่าเพิ่งนำไปตัดสินใจเนาะ จนกว่าจะได้ดูดวงนะคะ ดูดวงส่วนตัวเนาะ ตอนนี้แม่หมอเปิดไพ่มาทั้งหมด 10 ใบนะคะ ตอนนี้ช่วงนี้นะคะ ความรู้สึกของราศีพิจิกนะคะ จะออกมาเด่นหน่อยนึงนะคะ จะเป็นเรื่องของความรู้สึกหรือความต้องการนะคะ หรือไม่ต้องการประมาณนี้นะคะ คุณอาจที่ผ่านมาคุณอาจจะเหมือนกับว่าคุณกำลังไต่ตองความพิจารณาในการคัดเลือกสรรนะคะ สิ่งที่จะเข้ามาความสุขโอกาสดีๆ หลายสิ่งหลายอย่างที่นำเสนอมาให้คุณนะคะ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานก็ได้นะคะ อาจจะมีคนยื่นงานให้คุณ หรือว่างานของคุณดีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าคุณกำลังทำเงินอยู่เลย ทำงานอยู่เลยนะคะ ถึงแม้ว่างานของคุณนั้นจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะ ก็ขยันทุกวันทุกวัน แต่ก็มีปัญหาอุปสรรคเข้ามานะคะ แต่คุณก็พยายามที่จะสู้นะคะ ฟันฝ่าอุปสรรคนั้น ไม่ยอมท้อถอย อาจจะเป็นเพราะว่าคุณมีใจรักก็ได้ เพราะว่ามี Queen of Pentacles ก็คือราชินีถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญรักในความมั่นคงของเหรียญ ก็คือเหมือนกับเรารักงานที่เราทำนะคะ รักงานที่เราทำ เราพยายามที่จะจับเหรียญนี้ พยายามทนุถนอมและดูแลใจตัวเองนะคะ คุณอาจจะ มั่นคงกับสิ่งที่คุณทำอยู่ก็ได้ เกี่ยวกับการงานของคุณ งานนี้อาจจะเป็นงานศิลปะ หรืองานที่เป็นฝีมือของคุณเองนะคะ เป็นงานศิลปะ หรือว่าความสามารถของคุณ เนาะ แต่การงานของคุณก็จะเป็นแบบในรูปที่ว่าคุณทำทุกวันทุกวันทุกวัน ทำแบบ ด้วยความรักอะทำทุกวันทุกวันแบบ ไปเรื่อยๆประมาณนี้นะคะ ถึงแม้ว่าผลออกมานั้นจะไม่ได้ถึงกับได้เงินมากมายนัก อาจจะเป็นงานที่น่าเบื่อด้วยซ้ำอาจจะเย็บ หรืออาจจะทำนั่นทำนี่ที่เป็นงานฝีมือของตัวเองนะคะ หรือว่าบางท่านอาจจะทำธุรกิจของตัวเอง ประมาณนี้นะคะ แต่คุณก็เป็นคนที่เหมือนกับรัก ในสิ่งที่คุณทำ คุณก็ทำมันทุกวันทุกวันทุกวันนะคะ จนคิดที่จะสร้างครอบครัว คิดที่จะสร้างการเงินนะคะ ขออภัยค่ะ คิดที่จะสร้างการเงินของคุณนะคะ ให้ดี เหมือนกับคุณกำลังสร้างความมั่นคง คุณไม่รับสิ่งใหม่ๆเข้ามาเลยนะคะ เพราะว่ามีสี่ถ้วยเข้ามา สี่ถ้วยนี้เหมือนโอกาสคนอื่นเขาก็หยิบยื่นให้คุณ เอานี่ไหม เอานี่ไหม แต่คุณก็ ไม่เอานะคะ คือคุณก็พิจารณาแล้วไม่เอา แล้วที่ผ่านมามันมี5ถ้วย 5ถ้วยคุณอาจจะผิดหวัง คุณอาจจะมีเรื่องราวทำให้คุณผิดหวังก็ได้ คุณก็ยังคิดถึงความรู้สึกนั้นอยู่ คุณอาจจะคาดหวังอะไรดีๆสักอย่าง แต่มันไม่ได้ดังที่คุณคิด นะคะ อาจจะเป็นงานที่เคยทำมาแล้ว หรือความผิดหวัง คุณตั้งความหวัง ความพยายามอะไรไว้สักอย่างแหละ แต่อาจจะผิดหวังในเรื่องของการงาน หรือออกจากงานอะไรประมาณนี้นะคะ คุณก็ยังที่จะ อย่างน้อยมันก็ยังเหลืออีก2ถ้วย ก็คือความทรงจำดีๆ ที่คุณมี คุณก็ยังคิดถึงอยู่นะคะ แต่ทุกวันนี้คุณพอใจกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่แล้วนะคะ คุณกำลังขยันในการทำงานของคุณในสิ่งที่คุณเป็น ถึงแม้ว่างานนั้น อาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรนะคะ แต่เป็นงานที่คุณ ต้องขยันแล้วก็ต้องทำทุกวันทุกวันทุกวันนะคะ แต่คุณดูแล้วมันเป็นงานที่ มันเหมาะกับคุณนะคะ เป็นงานที่คุณพิจารณาแล้วนะคะ มันมั่นคงกับตัวคุณ คุณคิดว่า พอเพียงกับคุณแล้ว ประมาณนี้นะคะ คุณพยายามที่จะอยู่กับความเป็นจริง ไม่อยากจะคาดหวังอะไรอีกแล้ว ประมาณว่างานทุกวันนี้คุณก็ดีอยู่แล้ว แต่คนอื่นอาจจะนำเสนอสิ่งดีๆมาให้ คุณก็ไม่รับนะคะ คุณยังอยู่ คุณยังเก็บความรู้สึกเก่าๆของคุณไว้อยู่เลย คุณยังเก็บเหรียญ ถึงแม้เหรียญที่มีอยู่อาจจะไม่ได้มากมายนะคะ แต่คุณก็ยัง กอดแน่นไว้อยู่เลยนะคะ ก็คือคุณยังไม่เปิดใจรับที่จะรับสิ่งใหม่ๆเข้ามา คุณพอใจในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตรงนี้ จะเป็นเรื่องการงานนะคะ ที่คุณกำลังอุ้มและรักที่จะทำให้ดีที่สุดต่อไปนะคะ The Hangman เข้ามาในตำแหน่งของจิตใจของคุณนะคะ น่าจะเกี่ยวกับ การเงินนะคะ เกี่ยวกับการเงิน คุณอาจจะต้องใช้เงินนะคะ บางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะต้อง ตัดสินใจปัญหานะคะ บางท่านอาจจะ เหมือนกับว่าทุกวันนี้คุณกำลังขยันในเรื่องของการเงิน คุณจับเงินอยู่นะคะ และคุณก็พยายามที่จะหมุนเงินของคุณปรับสมดุลของคุณไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนกับว่าถ้าเรามีหนี้สินเราก็พยายามที่จะจ่ายไปเรื่อยๆ คุณรักษา มาตรฐานของคุณนะคะ และรักษา ความสมดุลของคุณได้ไปเรื่อยๆนะคะ ถึงแม้จะมีคลื่นมีปัญหาในเรื่องของการเงินคุณรับมาจ่ายไปรับมาจ่ายไปคุณก็ยังทรงตัวได้อยู่นะคะ ในเรื่องของการเงิน <coughs> แต่ก็ยังไม่พอใจสำหรับคุณ คุณกำลังคิดที่จะ ขยันมากกว่านี้นะคะ คุณก็อยากที่จะได้รับรายรับได้มากกว่านี้ เพราะมี Wheel of Fortune ขึ้นมา คุณอาจจะได้เงินก้อนใหญ่นะคะ ได้เงินก้อนใหญ่หรือสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ราศีพิจิกลัคนาพิจิกนี่พูดถึงเรื่องของการเงินนะคะ คุณอาจจะ ตอนนี้คุณกำลังจะเหมือนกับว่าคุณจะได้รับโชค แต่คุณพยายามที่จะหมุนเงินที่มีอยู่ ถึงแม้มันจะไม่มากมายเท่าไหร่นะคะ แต่คุณก็ยังประคับประคองเรื่องของการเงินคุณได้อยู่นะ ตอนนี้ยังในช่วงบางทีก็อาจจะพอเพียงใช้ชีวิตแบบง่ายๆก่อนประมาณนี้ค่ะ เพื่อที่จะรักษาสมดุลในเรื่องของการเงินให้ไปได้เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าคุณมีเกณฑ์จริงๆ มีเกณฑ์ที่จะได้สิ่งดีๆ ได้เงินก้อนใหญ่ ต่อไปนะ เพราะมี Wheel of Fortune ขึ้นมาทุกอย่างกำลังหมุนนะคะ ขับเคลื่อนไป คุณกำลังขยันทำงาน แล้วในอนาคตคุณก็อาจจะ ได้รับความมั่นคงในเรื่องของการงานด้วยและการเงินด้วยนะคะ ราศีพิจิกลัคนาพิจิก ต่อไปเรามาดูเรื่องของความรักนะคะ ความรักเหมือนกับว่า ท่านที่ อาจจะ ดูแล้วนะคะ ภาพก็อาจจะออกมาในรูปที่ไม่หมอเห็นนะคะ ภาพที่ไม่หมอเห็นก็คือว่า มี Queen of Pentacles ก็คือ ราชินีถือเหรียญ คุณอาจจะ มีความ ผิดหวังบางอย่างนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ คุณไม่สามารถที่จะแก้ได้ หรือว่า ไม่สามารถที่จะตกลงกันได้นะคะ แต่คุณก็ยังมีความหวังกับความรักครั้งนี้ แต่อาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องประมาณนี้ค่ะ หรือว่าคุณยังไม่รับนะคะ ไม่รับใครคนใหม่เข้ามา อาจจะมีคนเข้ามาชอบคุณมากมายเหมือนกัน แต่คุณก็ยังไม่รับ เพราะว่าคุณยังมีใจ หรือว่ายังคิดถึงคนของคุณอยู่ก็ได้ เขาเป็นราชาถือดาบนะคะ ราชาถือดาบอยู่รอบตัวของคุณอาจจะเป็นคนที่มีเหตุผล ต้องคุยกัน ต้องตกลงกัน ประมาณนี้ แต่ การพูดและเจรจาของคุณอาจจะ ไม่ค่อยลงกันเท่าไหร่ประมาณนี้นะคะ เพราะมี2เหรียญเข้ามา ก็อาจจะคุยกันบ้างไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย คุยกันไป <laughs> คุยกันมา ก็ <coughs> ต้องอยู่ในช่วงของการตกลงกันนะคะ สำหรับราศีพิจิกลัคนาพิจิกบางท่านที่เจอความรัก คล้ายๆแบบนี้นะ แล้วทุกอย่างในความสัมพันธ์ของคุณจะดีขึ้นในอนาคต เพราะว่าเป็น Wheel of Fortune นะคะ ช่วงนี้คุณกำลังคิดไตร่ตรองนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาหาคุณหลายคนนะคะ อาจจะมาให้ โอกาสดีๆให้กับคุณ นำเสนอความสัมพันธ์ที่ดีให้กับคุณ แต่ว่าคุณยังไม่นะคะ คุณยัง อยากจะติดต่อกับคนของคุณในคนอดีตของคุณก็ได้นะ เพราะว่าเป็นควีนถือเหรียญ คือคุณพยายามที่จะประคับประคองเหรียญของคุณให้ อยู่ คือดูแลนะคะ ความรักความรู้สึกของตัวเอง ปกป้องความรู้สึกของตัวเอง บางครั้งคุณก็อาจจะเก็บตัวเงียบ แล้วก็ไม่แสดงออกมานะคะ ซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าคุณคิดอะไร เพราะมีสีเหรียญตรงนี้นะคะ ก็คือเก็บความรู้สึกของตัวเองได้ดีมากเลยนะคะ ก็ทำให้คุณสองคนไม่ อาจจะสื่อสารกันแบบทุลักทุเลหน่อย หรือว่าอาจจะ เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาประมาณนี้นะคะ ยังไม่ แต่ก็ยังติดต่อกันอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ แต่ก็ต้องรอการที่จะตกลงกันเพื่อที่จะ คุยกันแล้วก็ไปในทิศทางที่ดีขึ้นสำหรับราศีพิจิกลัคนาพิจิกที่กำลังมีปัญหาหรือว่าไม่ถึงกับมีปัญหาแล้วค่ะ เพียงแต่ว่าคุยกันแล้วรู้สึกว่าไม่เข้า ทางประมาณนี้นะคะ ยังไปแล้วต่างคนต่าง กว่าจะจูนกันได้กว่าจะปรับกันได้ เอ๊ะทำไมมันค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกันประมาณนี้นะคะ ก็ยังไม่ใช่ว่าจะเลิกราหรือว่า เข้าใจกันดีมันอยู่ในระหว่างที่กำลังศึกษาใจกันอยู่นะคะ เพราะมี Wheel of Fortune ขึ้นมาตรงนี้ตำแหน่งของผลรวมทั้งหมดนะคะ Wheel of Fortune ก็คือการเรียนรู้นะคะ ศึกษาใจกันอยู่ ปรับความสมดุล ให้ไปด้วยกันนะคะ แล้วทุกอย่างกงล้อก็จะหมุนนะคะ ใช้เวลาในการคบหากันเนาะในเรื่องของความรักนะคะกำลังพิจารณาไต่ตองกันอยู่ แต่บางท่านก็อาจจะมีคนเข้ามาเยอะนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาชอบเรา แต่เรายังไม่เปิดใจก็เป็นไปได้นะ เอาละค่ะ ก็มีประมาณนี้ สำหรับเรื่องของสุขภาพระมัดระวังในเรื่องของอากาศนะคะ อากาศร้อนทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดเครียดประมาณนี้นะคะ รู้สึกไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่นะคะ ในวีคนี้นะคะ ราศีพิจิก เอาละค่ะ เรามาดูไพ่กันเลย เรามาดูว่าไพ่ กำลังจะบอกอะไรนะคะ ขอ3ใบค่ะ Page of Cups ค่ะ เด็กถือถ้วย อัศวินถือไม้เท้า <coughs> 5ไม้เท้าค่ะ ช่วงนี้คุณอาจจะ บางท่านนะคะ ราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะ บางท่านอาจจะมีคนเข้ามาชอบคุณนะ มีเด็กถือถ้วยมาด้วย แล้วก็มีอัศวินถือไม้เท้ามาด้วยนะคะทำให้ต่างคนต่างแบบว่าคุณค่อนข้างที่จะเลือกยากไปหน่อยนะ รู้สึก5ไม้เท้านะคะ ตีหัวกัน หรือว่ากำลังสู้กันอยู่เลยนะคะ บางท่านอาจจะมีคนเข้ามาหาคุณนะคะ มามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณค่ะ นะคะ ตอนช่วงนี้แต่ว่า คุณจะ เปิดใจหรือไม่ อันนี้ ก็ต้องดูกันต่อไปนะคะ ราศีพิจิกคุณอาจจะสำหรับคนโสดหรือว่ากำลังคบกันอยู่แต่ว่ายังไม่ชัดเจนนะคะ คุณอาจจะมีคนเข้ามาหาคุณนะคะ การอ่านเป็นการอ่านทั่วไปตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ <laughs> แม่หมอต้องขออภัยด้วยนะคะ การอ่านเป็นการอ่านทั่วไปเท่านั้นอย่าซีเรียสนะคะ โอเค ก็มีประมาณเท่านี้นะคะ แต่ว่าไพ่จุดเด่นก็เป็น Wheel of Fortune แล้วก็เป็น Hierophant นะคะ อยู่กับความจริงทุกอย่างกำลังขับเคลื่อนไปตามกาลเวลานะคะ เดี๋ยวก็จะดีขึ้นถ้าถามถึงโชคลาภนะคะ ก็คุณมีโอกาสที่จะได้โชคลาภก้อนใหญ่หรือเงินนะคะ ได้จากทรัพย์ เขาเรียกว่าทรัพย์สินประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ Hierophant นะคะ ก็บางครั้งคุณต้องอยู่กับความเป็นจริงนะคะ แต่ต้องพิจารณา กับเหตุผลที่ควรจะเป็นไป ได้นะคะ อะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ประมาณนี้นะคะ เราก็วางไว้ก่อนนิ่งก่อนนะคะ เพราะว่าไพ่ใหญ่ออกมาเป็น Hierophant ก็คือตกลงคุยกันและเดินหน้าต่อไปประมาณนี้ค่ะ ราศีพิจิกลัคนาพิจิก ช่วงนี้ ก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ อย่าใจร้อนหรือหงุดหงิดไปนะ เพราะมีสีไม้เท้าอยู่ตรง ไพ่หลักนะคะ เอาละค่ะแม่หมอต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ และเป็น เพื่อนกันนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่เนาะวันนี้แม่หมอต้องขอขอบคุณและลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ